สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริจะพาพี่ๆมาอยู่ในวัตถุมงคลที่ชื่อรุ่นว่าเจริญพรนะครับนี่นะ ในคลิปนี้ก็จะมีมาทั้งหมด สาม กล่องนะครับ จะไปจะเป็นงานลุ้นนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้ จะเป็นของพระมหาธรรมญาณ กิตติธโรนะครับ วัดยอดแก้วจังหวัดหนองคายนะครับ ซึ่งซึ่งลูกศิษย์ลูกหาจะเรียกกันว่าหลวงลุงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เจริญพรของหลวงลุงจะมีความสวยงามขนาดไหนนะพี่ในกล่องนี้นะครับจะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม โอ้โหนี่นะครับพี่ จะได้เป็นรายการที่เอ่อยี่สิบเก้านะครับอ๋อยี่สิบแปดนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับเจาะห่วง เจาะห่วงใส่ห่วงหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะครับจัดสร้างเพียงแค่สามสิบเอ็ดเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะพี่ เออนะครับรมดำหน้ากากเสมือนจริงนะครับ นี่โอ้โหสวยมากนะพี่ เหรียญเจริญพรหลวงลุงนะครับ นี่นะ เขาก็จะมาเป็นเหรียญทรงไข่นะครับด้านหน้าจะเป็นเจริญพรด้านบนนะครับเจริญพรบนเนาะงานก็จะเป็นงานหลวงลุงครึ่งองค์นะครับนี่นะ เออใบหน้าสวยคมชัดมากนะพี่คือเหมือนจริงมากๆนะครับเหมือนหลวงลุงมากนะครับนี่นะ เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวซูมดูชัดๆนะพี่นะ นี่ นะครับในคลิปนี้นะครับปริก็จะถ่ายเป็นแนวตั้งเนาะถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนนะครับดูผ่านมือถือเชื่อได้เลยว่านะครับชัดเจนมากนะพี่นะเพราะว่าปริศแบบ ซูมให้ดูแบบชัดๆนะครับ จะเห็นความสวยงามของวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับหน้าเสมือนจริงของหลวงลุงนะครับ เออเหรียญเจริญพรบนนะครับเป็นรุ่นแรกเนาะ ด้านล่างจะเป็นพระมหาธรรมญาณนะครับ กิติทโรนะครับนี่นะกิติทโรนะครับ แล้วก็อันนี้จะต่อเป็นอ่าโค้ดวัดนะครับพี่ เออหน้ากากเพ้นเสมือนจริงนะครับ นี่รายการนี้เนาะ ก็มีคำว่าตอกพิเศษด้วยนะครับตรงนี้เนาะตอกทอดอนะครับเนื้อทองแดงนะครับ พิเศษตรงนี้ปริศคิดว่าน่าจะเป็นงานพิเศษคืองานเพ้นเนาะงานเพ้นน่าจะเป็นงานพิเศษสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับได้หมายเลขสองศูนย์นะครับหมายเลขสองหลักหมายเลขยี่สิบนะครับแล้วก็ตอกแมงผู้ด้วยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เนาะตอกพระธาตุแล้วก็ตอกแมงผู้นะครับเท่าที่เห็นนะ นี่เหรียญแรกนะครับทองแดงรมดำหน้ากากเพ้น เหรียญต่อมานะครับสำหรับเหรียญนี้นะ อ่าในกล่องนี้ผลิตได้มาจะได้เป็นหนึ่ง สอง สาม โอ้โหนะครับอันนี้เป็นเนื้อทองแดงเช่นกันนะครับเขาบอกว่า เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับทองแดงผิวไฟ ท้ายเก้าต่อเก้ารอบนะครับลงยาจีวรจัดสร้าง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับอันนี้คือตรงปีนะพี่นะเยอะที่สุดคือสองห้าหกแปดเลยนะครับ อือหือนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับรายการนี้จะเป็นรายการต่อเก้ารอบนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามแบบชัดๆนะครับเดี๋ยวไปซูมให้ดูนะ เออเหอนะครับ ลงท้ายเก้าต่อเก้ารอบนะครับถ้าจัดสร้างทั้งหมด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงว่าต่อเก้ารอบเนี่ยจะมีเพียงแค่ สองพันห้าร้อย อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าๆนะ นี่นะครับ อันนี้คือหนึ่งใน สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ อันนี้คือหนึ่งใน สองร้อยห้าสิบ <laughs> อันนี้พูดผิดเนาะ ตอกท้ายเก้าจะมีเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญนะครับ อันนี้คือหนึ่งใน สองร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญนะ อือหือ สวยงามมากนะครับ ตอกเก้ารอบแล้วก็ลงยาจีวรนะครับ สำหรับรายการนี้เนาะ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นทองแดงผิวไฟนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามของใบหน้ากันนะครับ อือหือ สวยมากนะพี่ สวยคมชัดนะครับ นี่นะ เออ ในคลิปนี้นะครับ ปริศแนะนำ เอฟ ซี เปิดผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ดูเป็นแนวตั้งนะ แล้วก็ดูแบบ full screen นะครับ จะเห็นความสวยงามชัดเจนนะครับ ของรายการนี้นะครับ นี่นะ ซูมๆแบบว่าสวยจริงนะครับ เห็นไหมพี่ สวยชัดมากนะครับ ใบหน้าของหลวงลุงนะครับ เจริญพรบนแล้วก็ต่อเก้ารอบนะครับ นี่นะ เนื้อทองแดงผิวไฟคือสวยมากนะครับ แล้วก็เป็นงานลงยาจีวรนะครับ จะเห็นว่างานลงยาเขาเนี่ยคือลงยาได้แบบว่าสุดยอดเนาะ ไม่มีเม็ดไม่มีฟองอากาศใดๆนะครับ นี่สีสดฉ่ำวาวนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟด้านหลังนะครับ ต่อพิเศษเช่นกันนะครับ ตอกทรเนาะ แสดงว่างานที่เป็นลงท้ายเก้าเนี่ย หรือว่างานหน้ากากเพ้นท์นะครับ น่าจะเป็นรายการพิเศษนะ เพราะเขาจะต่อพิเศษ แล้วก็ต่อเป็น อ๋อ ต่อเป็นพระพุทธนะครับ ตรงนี้เนาะ แสดงว่าเหรียญเมื่อกี้ก็ต่อพระพุทธนะพี่นะ เออ อันนี้ปริศไม่ได้ซูมดูนะ ก็เลยบอกว่าเป็นพระธาตุไปนะครับ ฝั่งนี้ก็จะต่อเป็นแมงผู้คำเช่นกันนะครับ สำหรับรายการนี้จะได้หมายเลข หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้า นะครับ สำหรับรายการนี้ลงท้ายเก้าต่อเก้ารอบลงยาจีวรนะครับ อ๋อ นี่นะครับ สวยมากนะครับ สำหรับเหรียญที่สองนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ มาดูกันว่าปริศจะได้เป็นรายการอะไรมานะครับ สำหรับเจริญพรหลวงลุงนะครับ เป็นรุ่นแรกของหลวงลุงนะ สำหรับรายการนี้นะ หรือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ โอ้โห สวยมากนะครับ จะได้เป็นรายการที่ ยี่สิบสอง เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากเงินนะครับ ท้ายเก้าต่อเก้ารอบเช่นกันนะครับ ให้ลุ้นเอานะว่าเขาตอกเก้ารอบหรือเปล่านะครับ สำหรับรายการนี้นะ มา มาดูกัน นี่ หน้ากากเงินสวยมากนะครับ ขาวใสทะลุซีนเลยนะพี่นะ เออเหอนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ ทองแดงรมดำหน้ากากเงินนะครับ เหรียญเจริญพรบนของหลวงลุงนะครับ เป็นเจริญพรรุ่นแรกนะครับ สวยมากนะครับ เป็นทรงไข่ทรงมาตรฐานเลยนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาซูมดูงานหน้ากากของหลวงลุงกันนะครับสำหรับรายการนี้หน้ากากสวยงามมากนะครับ เออจมูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้ากากเงินผิวขาวสวยสดเลยนะครับ สวยตัว <laughs> หน้ากากขาวผิวขาวใสนะครับ เออ นี่นะครับพี่ นี่นะครับ อือหือ ด้านหลังนะครับ เนื้อทองแดงรมดำเนาะ ถือว่าเป็นราชารายการล่างเลยนะครับ ส่วนใหญ่ คนส่วนใหญ่เขาจะชอบนะ งานทองแดงรมดำนะครับ หลายเกจิหลายรุ่นนะพี่เขานิยมเล่นกันนะครับ รายการนี้เขาก็จะตอกทอดอนะครับ ไม่ตอกพิเศษเห็นไหมครับ แต่ว่าเป็นรายการที่อยู่ในรายการทั่วไปเนาะ อ๋อ ได้หมายเลขสองหกหกนะครับสำหรับเหรียญนี้เนาะสองหกหกเขาจัดสร้างกี่องค์เอ่ย เมื่อกี้ก็ลืมดูนะครับพี่ นะเดี๋ยวแอบดูก่อนนะครับ งานหน้ากากเงินนะ อันนี้ใช่ไหมเอ่ย จัดสร้างสามเก้าเก้านะครับหนึ่งในสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับสำหรับรายการนี้นะครับ เออสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญหน้ากากเงินนะครับถ้าเกิดว่ารายการนี้ลงท้ายเก้าเนี่ยเขาจะต่อเก้ารอบแล้วก็ลงยาจีวรนะครับลงยาจีวรที่งานหน้ากากเงินอีกทีหนึ่งนะ เออถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับนี่เหรียญเจริญพรบนรุ่นแรกของหลวงลุงนะครับนี่นะสำหรับปริศเองก็เก็บมาสามรายการนี้นะครับนี่นะ เออสวยมากนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษงานหน้ากากเพ้นท์เนาะ ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านไหนนะครับชอบงานหน้ากากเพ้นท์แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงลุงนะครับปริศคิดว่ารุ่นนี้คือห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเก็บได้เก็บนะพี่นะช่วงนี้นะพระกำลังออกนะครับกระแสกำลังมาเลยนะครับราคายังจับต้องได้นะครับแล้วก็แล้วก็กำลังขยับขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะครับนี่นะช่วงแรกๆเก็บได้ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ นี่นะ สำหรับปริศก็เก็บมาสามเหรียญนะครับ เออสุดท้ายนี้นะครับปริศก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปริศด้วยนะครับแล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้าปริศจะนำวัตถุมงคลรุ่นไหนมาเปิดให้ เอฟ ซี ได้ชมกันสุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะสวัสดีครับนี่สวยๆเออ